เลี้ยงหมูเลี้ยงหยัง สมัยตะกี้ไปเอาปลาห้วยเอายอเอานะกดปก เลยว่า ว่าวันที่แปดมันนี่โทรมาแต่เช้าว่าเป็นยังไงกันดอก
เอาปลาบ่ครับ
เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนแล้วพะนะ เปลี่ยนแผนว่าตอนแรกนัดกันวันที่แปดเขากินหมูกระทะก็เลยว่าเปลี่ยนแผนมาเมื่อนี้ว่าซั่นว่า
ดีเจเลยว่า
มันนี่ก็เลยว่า โทรมาอีกเอาขึ้นตั้งหนึงแล้วมาเบิ่งปลาดูพะนะ เดี๋ยวไปใส่เบิดตึงสิเบิดนี่พะนะ เอาแกงพี่แกงน้องตัวบุญข้าวสากกันดอก
เอาครับผมสวัสดีครับมื้อนี้กันกลับมาพ้อกันครับ
ก็เลย
ผมกับกันลุงครับมื้อนี้ลุงบอกว่าพามาเอาป่าบ้าน นายกบ่ลุง นายกพญศิริครับบ้านเราครับผมอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย มากันสองสุดรอครับผมมื้อนี้
มา ปลาหลาย
เพิ่นว่าสิพามาเอาป่าว่าซั่นครับ บ่รู้ว่าสิเป็นจังไดเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับผม ฝากกดติดตามช่องโจ้โลกจำแล้วก็โจ้โซเจงแฟนเพจพร้อมครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ถึงจุดหมายปลายทางครับเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าสิได้ป่าบ่นะ เพิ่นคือว่าป่าหลายนะครับเดี๋ยวลงไปก่อน ใส่นอครับป่า โอ้มีหอดหมูหน่อยว่าเพิ่นเลี้ยงหมูพร้อมไหมนี่ นี่ครับโอ้ เป็นจังไดเนาะอูดอูดไหม เออ มีหอดฟาร์มหมูป่ะ อืดล่ะ อย่ามาห้องได้สู้กูเป็นหมูสุดเลย พุ่นครับ ได้หลายป่ะครับ
ปลาคือว่าปลาอะไรคือว่าเห็น
โอ้ในกองโฟม
บ่ ปาด
อันนี้ดังทีเอาดังทีลงไปสิดังหางลง
ป่าไหม หลายอีหลีครับ
ปลาปลาบูปลากด
บาบูเขาปล่อยลงขึ้นเมื่อไหร่
เอาเอาอะไรสนเลยโจ้เลยสนเลย
โอ้ยไปหาบ่เนี่ย
อยู่ในถังนะเปิดถังโฟม
เออล่ะ
เปิด
ด้วยถังโฟมถังโฟม
เปิดโฟมเปิดโฟมเปิดโฟม
ปาด
เอาเสียวพวกนี้มามันยากยากนะ
หลายครับหลาย
ยัน
บอกว่า
ปวดหัวกับผู้หญิงเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวขอไปกินของบ้านเนี่ย เห็นเมนูพิเศษแบบหมู่บ้านหมู่บ้านเขาปลาขึ้นดิ
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเลย
เมนูหมู่บ้านนี่สุดยอดเลย ปลาของน้องน้ำ
สุดยอดเลยครับป่าครับ
เที่ยวที่ไหนเที่ยวทาง
ช่วงนี้น้ำบ่ท่วมเขาบ่ครับในทางนี่
ผมนั่นแหละ
บ่ท่วมดอก
มันกำลังบก
กำลังบก อืด
โอ้โจ้จะไปต่อ โอ้เรื่องน้ำเนี่ยเขาว่าน้ำหมูมันไม่ใช่หมูหมูอยู่
ป่าหลายครับผมมาแล้วครับป่าหลายอีหลีครับ เพื่อน
สมมาอย่างผมคนซ่าดิไม่สมซ่าเลยนั่น
สุดยอดเลยครับ
คือจังนั้น ตอนมาน้ำคือเอาแก็นี่
เอาอยู่ไหนอีกละ
จำจำบ่ผิดบ่
เออตอนมาเนี่ย บ่
ไปพินหมองดิ
กับบ่คิดมองหรอก
โอ้ไปแยงเลย
มากุ้งก็บ่มาปะดิ
ผมมาใส่นี้ไปยัง
โอ้
นี่มาใส่กูนี่
หลายครับได้ปลาหลาย
อันนี้มันดังดีไหมโจ
ปลาเข็งไงก็มี
ที่แรกว่าที่บ่ยางดีลงมันจะได้ไปเข็ง
โอ้นี่ปลานิล
ได้ปลาเข็งก็หลายบ่ครับเนี่ย
ไปเข็งหลายมันสิบืนไปมันแล้วมันฝนตกนี่แหละ
โอ้ยน้ำออกท่าน
ปลาเข็งมันเริ่มมันแล้วบ่
น้ำออกท่าน
จะได้ต้มอยู่แต่
น้ำออกปลาเข็งไปย่างไว้เลยมันอันเงือบมันจะเกาะน้ำหยาขึ้นเลยไอ้ทำกับปูได้ปลาเข็งนี่
อันนั้นตายบ่ครับมันคือหัวสุบลงน้ำ
นั่นไหมตัวนั่นไหม เอามาเนี่ยมันตายบ่
บ่ตายหรอก ปล่อยปล่อยลงไป ต้องถามเรื่อง
มันที่ตายน้ำหวนเกเรยามมันตาย
ผู้ชำนาญเรื่องปลาเข็ง
ฮะ
อืม
ต้องถามผู้ชำนาญเรื่องปลาเข็งก่อนเนาะ
เต้ ผู้ใดล่ะสิริเดียว
ขนมเลยหัวหน้าขนม
<laughs> ไม่ต้มเค็มเนาะ
ตาดีไปไหน
เฮ็ดอีหลีเนาะ
แต่นี้ก็อยู่บ้านล่ะ บ่เอามาน้ำหรอกเอามาเกี่ยวกับตะบ้านเนาะได้ปลาอะไรสิกลับบ้านเนี่ยมั้ยเนี่ย
คิดว่าเนี้ยนะ
มาแล้วจับใส่ถุงเลยไปทอไปทอร่นเนี่ย
โจโจ้นี่นี่ปลาเข็งนี่มันต้องใส่นี่
โอ้ตัวปลาเข็งเลย
ปื๊ดไปเค็งแมว
เอาไปปิ้งกัน
เพิ่นครับ
ปลาเข็งใหญ่กำลังมาใหญ่แท้
อืม
ปลา
สวัสดี
อ่
เข็ง
ครับสวัสดี
อันนี้ปลาเข็งนะจ๊ะ
า นึกว่าปลานิล
เข็งหมอ เดี๋ยวเขาไปเฮ็ดกินบ้านหมดละหมดละเต้าเฮ็ดละเต้าเต้าก็เอาลงอยู่ละ
หลายแล้วกินบ่เบิดแล้วเดิครับ
มันมันแบบว่ามันมันมันเข้าถึงแล้ว
อืม
เหนียวอันนี้ลงเบิ่งเลยไปตรวจทีนี่คุณป๋าหัวหน้าคือยกขึ้นรถลูก
เบิ่งครับเพิ่นค้นทีมค้นทีมหมอ
ถอยถอยถอยรถซาเล้งไปเอายกกองโฟมไปเฮ็ดกินเขาอยู่บ้านลุงหนอมเดี๋ยวนี้ให้น้องเขาเฮ็ดปลาไอ้แบบเมื่อวานนี่เขาเอิ้นปลายังก็สังคม
โอ้ยไปหนึ่งหมื่นเน่าหรอพี่
นั่นละมันสุดยอดเลยหนึ่งมือเน่ากระดังหนึ่งมือเน่ามันเสียบ
ต้มซิ่วเนาะ
เนาะ
ต่างกันอีหลีเด้อ
ซิ่วน้ำบ่
ในการเลยบ่ดีครับ
ว่านี่
เอ๊ะปลาตะเพียนไง
ปลาสองปีก็แล้วเนี่ย
รู้ว่าตาดีมา ผมว่าเนี่ย
พวกเรามึงปลาเข็งเนี่ย
เออ ตอนนี้ก็สิเป็นปลาเข็ง
นวลจันทร์
ไปเงี้ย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 
ปลานวลจันทร์นั่นล่ะ
ไปลูกโพดเลยแล้วแล้วแล้ว
หลายครับ
รอซื้ออยู่ไปจีบ่สดเนี่ย
เบิ่งดูใส่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะ
พูดแล้วแล้วพูดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาหมองก็คัดไปอยู่
มาเบิ่งครับปลาหลายครับอยู่ดี
พี่พี่ คือมันจะ
ไปเงี้ยเขากินว่าอยู่ได้หรอ
เลี้ยงบ่เลี้ยงรัดนะเจ้าเลี้ยงแบบบ่ได้ให้อาหารเลี้ยงแบบ
ใครอยากปลากะ มาเด้อครับเด้ออยู่บ้านเรา
แซ่บหน่อยไหมจริงหรอ
ทำธรรมชาติแบบนี้
ธรรมชาติมันกินผักบุ้งกินหยังไม่สนุก
อยู่บ้านเราครับตอนนี้เขาอยู่บ้านเราครับ
นั่นว่าท่านว่าต้มแซ่บนั่น
ใครเตรียมทุก
เอาครับแปลว่าเรียบร้อยครับเอาปลาเรียบร้อยครับจังพ่อกันไหมก็ซ่องโจโรคจำแล้วก็โจโซเจงแฟนเพจครับจะลืมกดติดตามกด subscribe กดแชร์น้ำความครับ สวัสดีครับจังพ่อกันไหมครับผม
ไปดิของแล้ว
ตาย
น้ำมันไม่หน่อยๆนี่นะ